สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเรา นี่ไง นี่ แบ้พี่น้อง เอามาใหม่ สอง สี่ ห้า แปดโตพี่น้อง บรรดาสัตว์เลี้ยง คิดอยากเลี้ยง มันเลี้ยงง่าย ไคแต่กลุ่มนี้ มันบ่ออกไปกินข้าว คันมันกินข้าวมันแล่นใส่ข้าวแล้ว บางพันธุ์นะพี่น้อง บางสายพันธุ์นะ แล่นใส่ข้าวตัวตาตัวตา ก็สิมีท้องอยู่ประมาณสามโตนี่แหละ ท้องแก่ แต่เมื่อคืนนี้จะสิบ่ได้หลับได้นอน เอามาใหม่เมื่อคืนนี้ ให้อ้ายเอามาให้ บ่ได้หลับได้นอน ย้อนโตนั้น โพดโพมันปี้เก่งอหลีอหลอพี่น้อง อิหยังซะมาปี้เก่งกะดอกกะเดี้ยแท้ ปี้บ่หยุดปี้บ่หย่อน โด ไล่ปี้จนว่าคอกสิมุ่นเบิด ในส่วนตรงนี้ก็ขอบคุณคุณป้าใจดีทางกรุงเทพเด้อค่ะเด้อ ที่ออกเงินซื้อให้ คุณป้าออกเงินซื้อให้อัน 11,000 บาทพี่น้องเอ้ย แบ้นี่เฮาซื้อมานะ 12,800,000 เป็นเงินกีบ เงินบาทก็เกือบ 20,000 พี่น้องเอ้ย 90,000 เอ้ย บ่แม่น 19,000 19,000 กว่าๆ นี่แหละ ขอบคุณคุณป้ามากๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่คอยซัพพอร์ตลูกหลานบ้านสีเขียว ขอบคุณที่ฮักที่แพงลูกหลานเบิดทุกผู้ทุกคน โตนั้นนะ เฮาซื้อมาหลายปีแล้ว ลูกมันอันนี้นะ มันก็ใหญ่แล้ว ใหญ่ไวขนาดนี้ เพราะว่ามาแล่นโคมแบ้แม่อยู่ในคอก ก็สิตายสิยัง แบ้แปดโต โตแม่เจ็ดโต โตเถิกหนึ่ง ตัวผู้หนึ่งตัวพี่น้อง ทางนั้นก็ให้ช่างมาทำคอกแบ้พี่น้อง เฮาสิเฮ็ดเป็นคอกขึ้นมา ที่คอกนั่นก็เอื้อยใหญ่ใจดีทางสกลนครเพิ่นสิซ่อยเฮาเฮ็ดคอกหั้น จักสิออกมาจั่งใดเลยพี่น้อง เฮาว่าเฮาอยากเฮ็ดให้มันงามๆ แบบแน่นหนาแบบมาตรฐานไปเลยหั้นเด้ คลิปนี้ก็ถ่ายจากไอโฟน 14 โปรแม็กซ์ พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิลงคลิปช้าหรือไวให้เบิ่งเด้อ ส่วนมากนะใช้ซัมซุงถ่าย โตเฮาเองนะ ส่วนมากก็มีแต่ผู้ใหญ่ใจดีคอยซัพพอร์ตมาตลอด คุณป้านี่ โอ้ย หลาย ทุกอย่างเลยคุณป้า คุณป้าใจดีทางกรุงเทพฯ นะ ทุกอย่าง ทุกอย่าง ช่วยมาทุกอย่าง ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ฮัก ที่แพง ที่เอ็นดูเมตตา ล่าสุดอีชานม อันนี้สิเป็นคอกไก่กับคอกแบ้เก่า พุ้นน่ะมีแต่ขี้แบ้ เฮาน่ะว่าให้ไก่นอนฝั่งนี้ ให้แบ้นอนฝั่งนั้น แบ้มันก็บ่นอน ซุมสี่โตนะ ไก่ก็ขึ้นมานอนพี้เบิด สิว่าซะ ฮอดบ่นอนอยู่ลุ่มนะ มันมักงอยเนาะ มักขึ้นนอนอยู่ในคอน ช่างของเรากำลังทำ กำลังสิทำเป็นคอกแบ้พี่น้อง ก็เป็นครั้งแรกของเฮาที่แบบว่าสิทำอันแบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ยนะ เฮาก็คิดอยากเลี้ยงแบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ย ก็สิขังแหน่ สิปล่อยแหน่ ยามแล้งก็สิปล่อย ยามนาก็สิพยายามแบบขัง ขังแหน่ปล่อยแหน่ ก็สิปลูกหญ้าปลูกหยังให้มันเผื่อแบ้แหน่ เผื่องัวนำ เผื่อควายพร้อม ยามแล้งก็บ่ค่อยมีสวน สวนเขาเจ้า เขาเจ้าก็เฮ็ดดีอยู่ มันไปเข้าสวนเขา เขาก็ป้อย เขาก็ด่า เขาสาป <laughs> สาปเจ้าของแบ้ เขาสาป ทีมงานเสาหกต้น จะออกมาแบบใด <coughs> อยากได้น้ำก็ไปสูบเอาเด้อผู้ อยู่ก๊อก
น้ำตายบ่
บ่ให้ใช้ไฟนี่แหละ
ไฟมันแรง ไฟมันแฮงบ่
ค่าไฟก็แพง เดือนละ 800,000 900,000 ค่าไฟ 700,000 ปลาย บัดมาเก็บเพราะว่า 800,000 ไปบวกเบิ่งคักๆ แล้วเฮาบ่ฮอดแปด
เก็บเกิน ทวงแล้วมากะ
ห่วย ทวงตอนนั้นแหละ ลาวก็หน้าเวอไปแล้วก็ได้ <laughs> ก็เลยมาคิดว่า ฮ่วย ที่ผ่านมานี่เจ้าโกงข่อยตินี่
ลาวก็เฮ็ดบ่ปากบ่ติงลาวก็
ของที่ผ่านมาน่ะ เฮาบ่ได้บวกเด้ บ่ได้บวกตัวเลขใส่ อัน
เจ้าเว้าเอาโลดเนาะ
เขาเจ้าว่าเท่าใดก็แม่นจ่ายเท่านั้นโลด
ตอกก็เปิกมาถึง
ไคแต่มันกินบ่หลายแบ้ก็ได้เนาะ
มีแต่เทพื้นนะ
มันกินน้อยๆ น้อยๆ เทพื้นเฮ็ดหยัง
เอ้า บัดกวาดขี้แบ้มันจั่งง่าย
บ่ได้ต้องการขี้มัน
หาว่าเอาไปเลย ว่าให้เฮ็ดนั่นหนึ่งซื่อ มันจะกวาดง่ายบ่
ถ้าเอื้อย อันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่า เฮ็ดแล้วแล้วให้แม่สอนมานอนกับผัวลาว เฮ็ดงามๆ ขี่รถซาเล้งไปไสอีกแล้ว เออ
ใช่ ใช่ เอาติงแล้วหากรรมกรคนละ 500
ไผสิจ่ายสู ขนาดนี้กูยังบ่ทันมีจ่ายเลย
เพิ่นครึ่งแม่ใครเอ่ย
อย่าพามาเบิกเด้อ บอกไว้ก่อน อย่าไปคือบักลี่เด้อ หากะเริ่มเฮ็ดเบิกแหละ เงินมาอาทิตย์หน้าพุ้น เอื้อยเพิ่นสั่งมาแล้วว่าอาทิตย์หน้า เออ สอบเดียวนี่พอดีพอเลยแม่นบ่
ยังอยู่ได้ใคร
บ่ โอ้ย อีหยังวะ บ่ สิเทลงก่อนบ่นี่ จั่งสิตั้งเสา หลังคาก็สิลงมานี่ เจ้าว่าสิ บ่ มันสามารถกวมมาได้บ่นี่หลังคานี่
คันเฮ็ดสูงก็คันเยอะโกมก็ได้
บ่ได้สูงแล้วก็พอประมาณ แล้วก็ให้มันถ่วมหัวหน่อยเด้อ บ่แม่นสิย่างขึ้นไปก้มเด้อ
มา มา หาตูด หาตูด
มันก็มีโกมแล้ว
มึงก็ให้เขาไปเอาเองกว่าอ้วน โอ้ย จะมาประท้วงเอาค่าแรงนำกูอีก คุณป้า ให้ค่าแรงบักอ้วนด้วย มันขนหินขนทราย
ไม่เอาเด้อ ครึ่งหนึ่งใคร ครึ่งหนึ่ง
<coughs> ขอบคุณคุณป้าหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่ช่วยซื้อแบ้ให้ผมมาเลี้ยง ที่เหลือก็สิเป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านอื่นนะฮะ ที่ซื้อแบ้ให้ผม สิเว้าให้ฟัง แบ้น่ะเอามาก่อน ตอนแรกว่าสิเฮ็ดคอกมันแล้วจั่งสิเอามา ว่าสิเอาขึ้นคอกว่ะ จั่งสิเอาขึ้นคอกเลย ก็เลยเห็นก่อน เห็นมันงามก็เลยเอามาก่อน เพราะว่ามันหายากอีหลี มันบ่ทันพ่อค้าเขา แบบว่าเขาก็ฟ้าวขายเด้ แบบว่าเขาเจ้าซื้อมาขาย ซื้อมาแล้วเขาเจ้าก็ขายต่อจั่งซี้นะ คันเฮาสิไปหาเลาะซื้อหาน่ะมันยาก อันนี้น่ะแบ้ ซื้อแบ้อยู่ในกลุ่ม เฮาเห็นอยู่ในกลุ่ม แล้วบัดนี้เฮาก็เลยให้อ้าย ให้บ่าวลอนน่ะไปเบิ่ง ให้บ่าวลอนไปเบิ่ง ก็เลยเอามาก่อน เฮาก็กู้เงินมา <laughs> ซื้อ เฮาก็กู้เงินมาซื้อก่อนเนาะ ก็เลยให้อ้ายมาส่งให้มื้อวานนี้ แปดโตพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เข้าไปในเมืองจั่งสิซื้อกระดิ่งมาให้มัน คุณป้าเพิ่นก็เลยซ่อยมา 11,000
ฮะ
ดีใจอีหลี ดีใจ ดีใจที่แบบคุณป้าซ่อยมานะ เฮาดีใจจนบ่ปาก <laughs> ดีใจจนบ่ปากอีหลี ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก จักสิขอบคุณจั่งใด จั่งสิสาแก่ใจ ขอบพระคุณคุณป้าหลายๆ ก็ถ้าเบิ่งพี่น้อง คอกแบ้สิออกมาเป็นจั่งใด เฮ็ดงามๆ แล้วก็สามารถขึ้นไปนอนได้เลย
แบ้นะ
คนนี่แหละ
มีสอนกับผัวมานอนอยู่นี่
ให้แม่สอนกับผัว
คือบ่เห็นเนี่ย คือบ่ ยังบ่เห็นลงมาอยู่เนาะ
ไฟก็มี อีแม่นะ ยังมาแต่เวลาจั่งซี้
ขุดลงอีกนะ ขุดลงอีก
สี่คนเพิ่น ค่าซ่างจักสิเท่าใดแหละ คุณเอื้อยเอ้ย ค่าซ่างจักสิเท่าใดเด้อ เขาก็ยังบ่ทันเว้า จักเขาเป็นหยังใดเวลามาเฮ็ดหยังให้เฮาน่ะ เขาบ่เคยเว้า เขามีแต่มาเฮ็ดโลด แล้วก็พอเฮ็ดแล้วเขาก็คิดราคามา เฮาก็คือกัน เวลาเฮาสั่งให้เขามาเฮ็ดนะ เฮาสิบ่ถามราคา เฮามีแต่บอกว่าให้มาเฮ็ดโลด เฮ็ดแล้ว แล้วก็ถามเขาว่าเท่าใด แล้วก็จั่งจ่ายเขาไป เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้นบ่ ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องลูกหลานเจ้าของ ก็คือเนี่ยนี่แหละ ผัวป้าวา พี่อ้ายป้าวา กับบักไข่ ทีมงานนี่แหละ มีแต่ทีมงาน ทีมงานทีมเดียวกัน มันก็เลยง่ายๆ หั้นนะ คันสิไปตั้งราคามากะ คือว่านั่นน่ะ บ่แม่นนักวิศวกรแม่นละวะพี่น้อง บ่แม่นนักวิศวกรที่คำนวณแบบค่าใช้จ่าย ค่าซ่าง ค่าหยังเรียบร้อยเบิด อันนี้มีแต่ว่าเฮ็ดแล้ว แล้วก็มาคิดเงินทีหลังว่าเท่านั้นเท่านี้ เขาก็คำนวณเอาตามค่าแรงเขาหั้นแหละ เขาก็บ่เคยเว้า สิเว้าเกินดอก คันสิเฮ็ดเองก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดซะได้ เอื้อย ขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจดีของเฮาหลายๆ เด้อ ทางสกลนคร ที่สิซ่อยน้องเฮ็ดคอกแบ้เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่สิเฮ็ดคอกแบ้ให้น้อง ดีใจจังเลย <laughs> ดีใจที่สุดเลย ก็สิขังมันไว้ ก็สิปล่อยมันนำ ทั้งขังทั้งปล่อย ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีทุกคน
3 เซนแหละตาจอย จะเคาะปอกปอกนะ เคาะบาดละเซน